หลังจากนั้นก็ได้แวะพักตี้ตำบลแห่งนึ่ง พระนางก็สั่งหื้อปี้เลี้ยงตังหลาย เอาผ้ากับของตี้เปียะน้ำออกตาก สถานตี้แห่งนั้นก็เลยได้จื้อว่าบ้านตาก แล้วพระนางก็หื้อไพร่พลพักอยู่ใต้ผาใหญ่ตี้นึ่ง จากนั้นพระนางก็มานั่งแป๋งกำกึ๊ด เกิดใค่ฮู้ว่าลูกในต๊องของตนจะเป๋นจาใด จึงได้เสี่ยงจิตอธิษฐานเตียวออกไปส่องผ่อเงาของตั๋วเก่าในน้ำ ก็บังเกิดมีแสงตะวันส่องหื้อหันเงาออกมาเป๋นสาม ตี้แห่งนั้นก็เลยได้จื้อว่าสามเงาจังหวัดตาก เมื่อได้ปากั๋นพักจ๋นหายอิดแล้ว ก็ได้ล่องน้ำต่อไปแหมหน้อยนึ่ง ก็มาเถิงหาดทรายใหญ่ตี้นึ่ง แล้วก็มีนางสนมคนนึ่งได้ต๋ายลง พระนางก็ได้จัดหื้อปลงศพ ณ ตี้หั้น หลังจากนั้น พระนางก็ได้ลงสระหัวอาบน้ำด้วยขมิ้นส้มป่อย เพื่อหื้อหมดเสนียดจัญไร